สวัสดีครับผมนายโจครับวันนี้ครับก็จะมีเคล็ดลับเจ๋งๆครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับเป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเคล็ดลับเกี่ยวกับ การที่จะลดความอ้วนเคล็ดลับที่เกี่ยวกับ จะมีหุ่นที่ผอมเพรียวหรือว่าจะมีหุ่นที่เป็นซิกแพคครับผมเคล็ดลับข้อเดียวครับที่ผมทำแล้วมันสำเร็จก็คือการที่เราทำทุกอย่างด้วยความสุขครับเมื่อเราทำทุกอย่างด้วยความสุข และมันก็จะเกิดความสนุกขึ้นมาครับทำให้เราครับทำทุกอย่างสำเร็จได้แบบง่ายๆครับผมจะยกตัวอย่างครับก็คือ เช่นนะครับผมอยากจะปั่นน้ำผักผลไม้ครับก็คือมีความสุขมากในการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็ใส่พวกผักผลไม้ต่างๆพอเราชิมรสชาติมันก็โอเคงั้นเราก็ คิดว่าน่าจะเพิ่มผักผลไม้อะไรอีกในครั้งต่อไปครับก็จะทำให้นะครับ อยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ทุกๆวันหรือว่า อยากจะลดความอ้วนครับเราก็วันนี้เราก็เดิน5รอบแล้ววันพรุ่งนี้เราคิดว่าเราน่าจะเดินสัก3รอบแล้วก็เพิ่มการวิ่งขึ้นไปอีก2รอบใช่ไหมครับก็คือ ทำด้วย ความสุขความสนุกครับมันก็จะทำให้เรามีความอยากมีความที่จะกระหายจะทำให้มันสำเร็จครับผมแต่ถ้าเกิด เราไม่มีความสุขในการที่จะ ดูแลสุขภาพหรือว่าต้องโดนบังคับหรือว่าต้องโดน ให้ทำนู่นทำนี่โดยที่เราไม่อยากจะทำมันก็จะทำให้นะครับ เราทำไปได้สักระยะหนึ่งก็ทำให้เกิดเบื่อหรือว่าทำให้มีการผัดวันประกันพรุ่งหรือว่าเลิกทำไปเลยครับ ดังนั้นครับผมเคล็ดลับง่ายๆครับที่ไม่ต้องยุ่งยากและไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายครับคือทำทุกอย่างด้วยความสุขครับไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพหรือว่าการงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆของเราครับ ทำทุกอย่างด้วยความสุขครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับ และผมก็จะมาแบ่งปันความรู้ดีๆกับเพื่อนๆอีกในครั้งหน้าครับ